สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ ในช่อง Thai BTEC Sports นะคะ วันนี้เห็นบรรยากาศด้านหลังเนี่ยพอจะเดาได้ไหมเอ่ยว่าวันนี้เราไปที่ไหนกันนะคะ วันนี้ครูชมพาทุกคนมาที่สนาม Villa Park นะคะ ทีม Aston Villa ค่ะนะวันนี้นะคะจะพามาชมว่าในสนาม Aston Villa นี้นะคะ มีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะ แต่ก็เหมือนเคยเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยกำลังจะใกล้เป็น pre-season นะคะ ดังนั้นเนี่ยสนามก็ไม่ได้เปิดให้คนเข้าชมนะคะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือไม่ได้จองมาด้วยแหละ <laughs> ก็เลยไม่ได้เข้าไปดูข้างใน แต่ว่าวันนี้เราจะดูด้านนอกกันนะคะ ว่าสนามแอสตันวิลล่านะคะ มีอะไรที่น่าสนใจบ้างค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ครูชม แล้วก็ครูชมจะพาไปเที่ยวสนามไหนในพรีเมียร์ลีกอีกนะคะ ก็อย่าลืมติดตามในช่อง Thai BTEC Sports นะคะ ไปดูกันเลย
วันนี้นะคะเรามาทำความรู้จักกับทีม Aston Villa กันค่ะหนึ่งในทีมขาประจำของลีกสูงสุดนะคะหรือว่า English Premier League เนี่ยมาอย่างยาวนาน ซึ่ง Aston Villa เนี่ยนะคะก็มีฐานที่มั่นอยู่ที่เขต Aston ค่ะในเมือง Birmingham นั่นเองนะคะ ทีมนี้นะคะก่อตั้งมาเมื่อปี หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบสี่ นะคะหรือเมื่อราวๆ หนึ่งร้อยสี่สิบแปด ปีที่แล้วนะคะ โดยที่พวกเขาเนี่ยก็เป็นหนึ่งในทีมที่ร่วมกันก่อตั้งฟุตบอลลีกขึ้นเป็นครั้งแรกนะคะในปี หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบแปด และร่วมก่อตั้งนะคะพรีเมียร์ลีกด้วยในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง ค่ะแอสตันวิลล่าเนี่ยนะคะเคยเป็นแชมป์ยูโรเปียนคัพในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสอง นะคะ ซึ่งก็เทียบเท่ากับการได้เป็นแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในปัจจุบันนั่นเอง นอกจากนี้นะคะ พวกเขายังเคยได้แชมป์นะคะฟุตบอลลีกนะคะใน First Division ถึง เจ็ด ครั้งนะคะ เอฟ เอ Cup อีก เจ็ด ครั้ง ลีกคัพอีก ห้า ครั้ง รวมถึง European UEFA Super Cup อีก สอง ครั้งอีกด้วย โอ้โห เรียกได้ว่าไม่ธรรมดานะคะ นอกจากนั้นนะคะ สิ่งที่น่าภูมิใจก็คือ Aston Villa เนี่ยถูกจัดอยู่ในอันดับที่ ห้า ของทีมที่ติด Top Flight Table มากที่สุดตั้งแต่มีการก่อตั้งฟุตบอลลีกมาตั้งแต่ปี หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบแปด นะคะ ก็ถือได้ว่า Aston Villa เนี่ยอยู่ใน Top Flight นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเอ่อ Division หนึ่ง หรือว่า Premier League นะคะ ก็อาจจะมีการตกชั้นไปบ้างในบางฤดูกาลแต่ว่าก็ยังสามารถกลับมานะคะ โลดแล่นอยู่ในเวทีนะคะ Top Flight ของประเทศอังกฤษได้จนถึงทุกวันนี้นั่นเองค่ะ ถ้าพูดถึงแอสตันวิลล่านะคะ หลายๆคนก็คงจะรู้กันดีว่าฉายาของพวกเขาก็คือสิงโตผงาดนั่นเองนะคะ ซึ่งสิงโตในภาษาอังกฤษก็คือ The Lions นั่นเองนะคะ หรือบางทีเนี่ยก็ถ้าเป็นแฟนแอสตันวิลล่าเขาก็จะเรียกตัวเองว่า The Villians ก็ได้นะ ก็คือเป็นแฟนของแอสตันวิลล่าใช่ไหมคะ รวมถึงเรียกตัวเองว่า The Claret and Blue Army นะคะ Claret ก็คือสีของไวน์นะคะ ซึ่งเป็นสีแดงก่ำๆแล้วก็ Blue ก็คือสีน้ำเงินนะ แล้วก็มีรูปสิงโตอยู่ตรงกลาง ซึ่งรูปนี้ค่ะเขาเรียกว่า a rampant lion นะคะ หรือสิงโตผงาดกราดเกรี้ยวนั่นเอง ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของประเทศสกอตแลนด์นะคะทำไมถึงเป็นอย่างนั้นก็เพราะว่าคุณจอร์จแรมซี่ผู้ก่อตั้งทีมนะคะ เป็นชาวสกอตแลนด์ เขาก็เลยเอารูปสิงโตมาเป็นสัญลักษณ์ของทีมจนถึงปัจจุบันนี้ค่ะ ดูจากบริเวณด้านหน้าของสนามเนี่ยนะคะ โอ้โห เหมือนขึ้นมายืนอยู่บนปราสาทเลยทีเดียวนะคะ เพราะว่า Aston Villa เนี่ยเขาก็อยากจะทำนะคะ สนามให้มีความโดดเด่นนะ เป็นปราการเวลาที่แบบต่อสู้อย่างเงี้ย จะได้ดูเหมือนกับโอ้ นี่แหละก็คือที่มั่นของเรานะคะ ความน่าสนใจของสนามวิลล่าพาร์คเนี่ยนะคะ ปัจจุบันเนี่ยใหญ่โตมาก สามารถบรรจุผู้ชมได้มากถึง สี่หมื่นสองพันเจ็ดร้อยแปดสิบห้า คนนะคะ ขนาบข้างด้วยถนนทั้งสองฝั่งเลยนะคะ ซึ่งความน่าสนใจก็คือสถาปัตยกรรมเป็นรูปแบบของสมัย เอ่อ Industrial Revolution นะคะ ก็คือสมัยปฏิวัติอุตสาหกรรมนั่นเองนะ แล้วก็ตอนนี้นะคะเรากำลังเดินมาบนถนน Trinity Road นะคะ ซึ่งกำลังจะผ่านตรงสถานที่ที่น่าสนใจเรียกว่า Trinity Road Stand นะคะ แล้วก็บริเวณด้านข้างเนี่ยก็จะประดับไปด้วยนะคะ รูปภาพสมัยที่เป็นแชมป์ เอ่อ ยุโรปนั่นเองนะ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสอง นะคะ ให้แฟนๆเนี่ยได้ชื่นชมและทำความรู้จักทีมให้มากขึ้นค่ะ
สนาม วิลล่าพาร์คเนี่ยนะคะ นอกจากจะเป็นสนามที่มีอายุเก่าแก่แล้วเนี่ย ความน่าสนใจของมันก็คือว่าเขาสร้าง stand ออกมานะ ให้มันครอบถนนอย่างนี้เลย ก็คือด้านบนเนี่ยเป็น stand เป็นที่นั่งฝั่งหนึ่งนะคะ ชื่อว่า Trinity Road Stand แล้วข้างล่างเนี่ยก็เป็นถนน แสดงว่าก็คือเขาพยายามจะใช้พื้นที่ให้ มีประสิทธิภาพมากที่สุดนะ ก็เลยทำการขยายนะคะ ซึ่งในปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ย ของทีมแอสตันวิลล่าเขาก็ประกาศว่าเขาอยากจะมีแผนพัฒนาแล้วก็ขยายพื้นที่สนามให้มีความกว้างขวางมากขึ้น แล้วก็ทันสมัยมากขึ้นด้วยนะ แล้วก็สิ่งที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งก็คือพอข้ามถนนมาอีกฝั่งเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ เป็นสวน เป็นเหมือนสวนหย่อมใหญ่ๆกว้างๆนะ ซึ่งดูดีมากเลยเวลาที่มาดูบอลเนี่ย สมมุติว่าเราอยากจะแบบว่ามาพักผ่อนใช่ไหม ก็มานั่งปิกนิกกินข้าวอะไรตรงนี้ก็ได้ แล้วก็เดินข้ามสนามไป ก็จะได้ไปดูบอลกันเลยทีเดียว อันนี้ถือว่าเจ๋งค่ะ
เมื่อเรามองจากด้านล่างเนี่ยนะคะ ก็จะเห็นได้เลยว่าตรงฝั่งที่เป็น Trinity Road Stand ก็สูงมากเลยทีเดียวนะคะ ก็บนนั้นน่ะมีที่นั่งทั้งหมด สาม ชั้นด้วยกันนะคะ โอ้โห จุคนได้เต็มอิ่มเลยนะ แล้วก็สามารถมองเห็นนะคะ จากด้านข้างๆได้ด้วยนะ ซึ่งจะตรงเนี้ยมันจะเป็นวิวที่ดีมากเลยนะคะ ก็มีร่มไม้ชายคาสวยงามนะคะ ก็สามารถที่จะอยู่ร่วมกันได้นะคะ ทั้ง เอ่อ เรื่องเกี่ยวกับฟุตบอล แล้วก็เรื่องของธรรมชาติ ซึ่งบริเวณที่เป็นสวนเนี่ยนะคะ จริงๆแล้วมันคือที่ตั้งของ Aston Hall นะคะ สถานที่ที่มีความสำคัญในประวัติศาสตร์นั่นเอง เป็นบ้านเก่านะคะของคหบดีนะคะ ซึ่ง เอ่อ ถูกสร้างมาในตั้งแต่สมัยนู่นเลยนะคะ ยุคอลิซาเบธนะคะ ศิลปะเนี่ยก็จะเป็นศิลปะสถาปัตยกรรมในยุคเรเนซองส์นะคะ บ้านหลังนี้นะคะก็ยังคงสวยงามนะคะ สมบูรณ์อยู่เลยท้ากาลเวลานะคะ ถ้าใครมีเวลานะคะ ก่อนที่จะไปดูบอลเนี่ยก็แวะมานะคะที่บ้านหลังนี้ได้นะ สามารถที่จะเข้าไปชมนะคะ ภายในตัวบ้านก็จะแบ่งเป็นห้องๆนะ แล้วก็มีการจัดแสดงนิทรรศการนะคะเอ่อของเก่าของคนที่เคยอยู่ที่บ้านหลังนี้อะไรก็ว่าไป หรือว่าอยากจะแวะมานะคะ ดื่มชาดื่มกาแฟนะคะ เก๋ๆก่อนที่จะเข้าไปดูฟุตบอลก็ได้นะ ซึ่งโอเค นอกจากเราจะได้ความบันเทิงในแง่ของกีฬาแล้วเนี่ย เรายังได้เรียนรู้นะคะ ประวัติศาสตร์ได้เห็นสถาปัตยกรรมที่สวยงามนะคะ อาคารอายุเก่าแก่กว่าร้อยปีเลยนะคะ เอาละค่ะ ทีนี้เราก็เดินกลับมาในส่วนของสนามกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ถอยกลับมาที่ Doug Ellis Stand ซึ่งอยู่อีกฝั่งถนนหนึ่งนะคะ ก็กำลังจะเดินกลับไปที่ร้านค้านะคะ ก็คือ Villa Store นะคะ Villa Store เนี่ยก็เป็นเหมือนกับ store ทั่วๆไปนะคะ ของทีมฟุตบอลก็วางขายเสื้อผ้านะคะ ชุดซ้อมชุดแข่งกระโปรงกระเป๋านะคะ ของที่ระลึกที่เกี่ยวข้องกับทีม Aston Villa นะคะ ก็สามารถหาซื้อหากันได้นะคะ ทั้งมาที่ store เองหรือว่าจะซื้อทางออนไลน์ก็ได้เนาะ ก็ถูกใจแฟนบอลกันไปนะคะ วันนี้ก็หวังว่าคงจะเต็มอิ่มกันนะคะ กับการพาทัวร์สนาม Villa Park นะคะ หรือว่าสนามของทีม Aston Villa ค่ะ
ค่ะ และนั่นก็คือทั้งหมดนะคะของสนามแอสตันวิลล่าที่ครูชมพามานะคะในวันนี้นะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมค่ะ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะคะ แล้วก็เจอครูชมใหม่ในคลิปหน้าจะพาไปดูสนามพรีเมียร์ลีกที่ไหนอย่าลืมติดตามนะคะ แล้วเจอกันค่ะ